สวัสดีครับ 10 โมงครึ่ง นะครับ วันนี้วันพฤหัสที่ 20 มีนาคมนะครับ Mitsubishi xFORCE เปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ เปิดตัวอย่างเป็นทางการ ประกาศราคาอย่างเป็นทางการ มีอยู่ 3 รุ่นย่อย ตามตารางประกอบที่ผมเอามาให้ดูนะครับพี่น้อง นะครับ ดูแล้วคิดเห็นประการใดก็แล้วแต่ท่านนะ แต่ผมเนี่ยเจาะ detail รายละเอียดในเรื่องของ option ที่ให้มา ก็ถือว่าโอเคนะครับ โอเคระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ แต่อย่างว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ก็ลองเปรียบเทียบกับคู่แข่งดูในส่วนของรถญี่ปุ่นด้วยกัน ไม่ว่า Honda HRV ไม่ว่า Toyota Yaris Cross Toyota Corolla Cross นะครับ 3 รุ่นที่เป็นคู่แข่งรวม xFORCE 4 รุ่นนะครับ ตามตารางที่ผมเอามาให้ดูก็ลองพิจารณาดูนะครับ คุณจะไปไหนอะไรอย่างไรนะครับ ตัวล่าง 899 แล้วก็ 1039 1089 ตัวท็อปนะครับ ถามว่าน่าสนไหม น่าสนแต่ มุมมองส่วนตัวว่ายังไม่ว้าว ยังไม่ว้าวสักทีเดียวนะครับ ลองพิจารณาดูนะครับ ตัวเป็นๆไปลองคงลองขับไป test drive ดูนะครับ ตามตารางที่ผม แนบของผมเองตารางของผมเนี่ย เป็นแค่ guideline ให้ดูนะครับ รายละเอียดอาจจะผิดเพี้ยนนิดหน่อยนะ เพราะว่าค่อนข้างจะรีบทำนิดหนึ่ง แต่ราคาจริงๆตามนี้แหละนะครับ ตามนี้ตามที่เห็นเนี่ยราคาตามนี้เทียบกับคู่แข่งอย่างที่ผมบอก HRV Corolla Cross Yaris Cross ก็ลองพิจารณาดูแล้วกันนะครับ Hybrid Full Hybrid 1,600 Full Hybrid นะครับ ประมาณนี้นะครับสวัสดีครับผม